คำเตือนก่อนเริ่มเรื่อง เนื้อหานี้เป็นเรื่องแต่งแนวระทึกขวัญอาชญากรรมไม่ใช่เหตุการณ์จริง คืนนี้ฉันจะเล่าเรื่องที่ไม่มีใครอยากเชื่อว่าเกิดขึ้นจริงได้ มันเริ่มจากความรักออนไลน์ มันจบด้วยเสียงกรีดร้องในความมืด มินตราเป็นสาวไทยจากสมุทรปราการ เธอสวยใสร่าเริงและขยันทำงาน แต่หัวใจเธอเปราะบางกว่าที่คิดไว้ เธอมักตกหลุมรักง่าย และเธอเชื่อในความรักห่างไกล 3 เดือนก่อนเธอได้รู้จักชายรูปหล่อในอินสตาแกรม เขาอ้างว่าเป็นชีคจากดูไบ โปรไฟล์หรูหราเต็มไปด้วยรถซุปเปอร์คาร์และเรืออชอ เขาพูดไทยได้นิดหน่อย และเขาบอกว่าอยากดูแลเธอ อยากทำให้เธอเป็นเจ้าหญิงของเขา ชื่อเขาคือคาลิด มินตราชอบน้ำเสียงอบอุ่นของเขา และข้อความยาวๆที่เต็มไปด้วยคำหวาน เขาโทรหาเธอทุกคืน ซื้อของออนไลน์ส่งให้เธอ บอกเธอว่าเธอคือรักแท้ของเขา เพื่อนของมินตราเตือน อย่าไว้ใจคนจากโซเชียล แต่เธอหัวเราะ เธอบอกว่าโชคชะตานำพาเธอและเขามาเจอกัน รักแท้ไม่กลัวระยะทาง ความฝันทำให้เธอตาบอด1 สัปดาห์ก่อนเขาชวนเธอไปดูไบ เขาบอกว่าอยากพบเธอครั้งแรกในชีวิต เขาจะพาเธอทัวร์ทะเลทราย และให้เธอพักที่วิลล่าหรูริมทะเล เขายังส่งตั๋วเครื่องบินให้ สายการบินระดับ 5 ดาว แบบ Business Class เธอตื่นเต้นจนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เมื่อวันเดินทางมาถึง มินตราแต่งหน้าสวยสุดในชีวิต สวมเดรสสีครีมส้นสูงและต่างหูมุก เธอถ่ายรูปหน้าสนามบิน ยิ้มกว้างเหมือนชีวิตเพิ่งเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างดูเหมือนเทพนิยาย แต่เทพนิยายบางเรื่องมีปีศาจซ่อนอยู่ ฟ้ายถึงดูไบตอนกลางคืน อากาศร้อนอบอ้าว กลิ่นเครื่องเทศลอยในอากาศ แสงไฟเมืองสะท้อนบนกระจกตึกสูง ลมทะเลพัดอุ่นๆ เสียงเครื่องยนต์ซุปเปอร์คาร์ดังระงมรอบสนามบิน คาลิดมารับเธอด้วยรถโรลส์รอยสีดำมัน เขาหล่อสูงขาวผิวเนียนเหมือนเจ้าชายอาหรับในซีรีส์ สายตาเขาคมแต่เย็นชาเล็กน้อย เขากอดเธอเบาๆ กลิ่นน้ำหอมเขาหรูหรา เหมือนฉีดเงินลงบนตัว เขาขับรถผ่านเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสี มินตรามองพระราชวังและหอคอยสูงตระหง่าน ทุกอย่างดูหรูเกินจริง เธอคิดว่าเธอเลือกถูกแล้ว เธอเชื่อว่าฝันกลายเป็นจริงได้ วิลล่าริมทะเลเงียบสงบ คลื่นซัดเบาๆข้างกำแพงหินสีขาว ลมเค็มพัดผ่านต้นอินทผลัม พื้นหินเย็นภายใต้เท้า มีบอดี้การ์ดยืนหน้าเกต สายตาคมเหมือนสามารถมองทะลุจิตใจคนได้ คาลิดพาเธอเข้าห้อง ห้องหรูหรากลิ่นอโรมาหวานอ่อนๆ แสงไฟอุ่นสลัว เสียงน้ำพุในสวนด้านนอกไหลอย่างนุ่มนวล ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ จนเหมือนเธออยู่ในความฝัน แต่ความฝันเริ่มแตก เมื่อเขาเริ่มแตะต้องเธอใกล้เกินไป มือเขาหนัก เสียงเขาแผ่วแต่กดดัน เธอรู้สึกประหม่า หัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวมากกว่าความตื่นเต้น เธอพยายามบอกให้ช้าลง แต่สายตาเขาเปลี่ยนทันที จากอบอุ่นเป็นเย็นชาน่ากลัว เขาดูเหมือนคนละคน เหมือนสัตว์นักล่าในร่างผู้ดี เธอเริ่มสั่น แต่เขายิ้ม ยิ้มที่ไม่มีความรู้สึกใดดีอยู่ในนั้น เขาพาเธอนั่งบนเตียง ห้องเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของเธอ และแล้ว ในจังหวะที่ควรเป็นช่วงหวาน เธอเห็นบางอย่าง บางอย่างผิดธรรมชาติ บางอย่างที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ มันไม่เหมือนของผู้ชายควรเป็น มันแปลกบิดงอรูปทรงผิดปกติ เธอผงะถอยทันที ดวงตาเธอเบิกกว้าง คาลิดจับแขนเธอแน่น เสียงเขาต่ำและเย็น ทำไมเธอตกใจ เขาถามแบบไม่มีอารมณ์ เหมือนเขารู้มาตลอดว่าเธอจะกลัว มินตรากระซิบ เธอไม่พร้อม เธออยากกลับก่อน เสียงเธอสั่นเหมือนสายลมกระทบกระจกบาง เธอพยายามยิ้มกลบความสะพรึง แต่คาลิดไม่ยิ้มกลับ เขาคว้าโทรศัพท์จากมือเธอทันที ดวงตาเขาดำสนิทน่ากลัว ไม่มีแววคนมีหัวใจเหลืออยู่ เขาพูดช้าชัดเหมือนประกาศโทษ ตอนนี้ไม่มีใครช่วยเธอได้ ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ เธอพยายามวิ่งไปที่ประตู แต่ประตูล็อก เสียงแม่กุญแจเหล็กดังสะท้อนในห้องเงียบ เหมือนเสียงโซ่พันคอเหยื่อ เธอหายใจถี่ หัวใจเหมือนจะหลุดออกจากอก เขายืนกลางห้อง สูงใหญ่เหมือนเงาปีศาจ เธอเห็นบอดี้การ์ดเดินผ่านหน้าต่าง แต่ไม่มีใครสนใจเธอ ไม่มีใครคิดว่าเธอต้องการความช่วยเหลือ เสียงคลื่นยังดัง แต่ตอนนี้มันไม่สงบ มันเหมือนเสียงเตือน เหมือนธรรมชาติกำลังกรีดร้องให้เธอหนี แต่เธอขยับไม่ได้ ขาเธอสั่นเกินไป คาลิดเดินเข้ามาใกล้ เธอได้กลิ่นน้ำหอมเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเหมือนกลิ่นอันตราย ไม่ใช่ความหรู ไม่ใช่ความรัก แต่เหมือนกลิ่นของกับดัก เธอหลับตา น้ำตาไหล และเธอคิดถึงบ้าน คิดถึงแม่ที่รอเธอกลับ ไม่รู้เลยว่าลูกสาวกำลังอยู่ในนรกบนดิน7 ชั่วโมงหลังถึงดูไบ ชีวิตเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ประตูถูกปิด ไฟห้องสลัวลง และเงาใหญ่ทาบทับตัวเธอ แล้วเสียงสุดท้ายในฉากนี้ดังขึ้น เสียงเหล็กขูดกับพื้น เสียงที่ไม่ควรได้ยินในคืนโรแมนติก เสียงที่บอกว่าความหวานหายไปหมดแล้ว สิ่งที่เหลือคือความน่าสะพรึง และเรื่องนี้ เพิ่งเริ่มเท่านั้น พิมพ์คำว่าต่อ part 2เพื่อให้ฉันเล่าต่อ คำเตือนก่อนอ่าน เรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งแนวอาชญากรรมและระทึกขวัญ เสียงเหล็กครูดพื้นยังดังสะท้อนในหัวมินตรา เธอนั่งชิดกำแพงตัวสั่นจนแทบหายใจไม่ออก ความหวาดกลัวทำให้มือเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง คาลิดยืนมองเธอนิ่งๆเหมือนประเมินเหยื่อ แววตาเขาไม่ใช่ของคนรักอีกต่อไป มันคือสายตาของสัตว์ร้ายคุมเหยื่อในกรง ลมจากทะเลพัดเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นเค็มอ่อนๆผสมกลิ่นอับในห้อง เสียงคลื่นกระแทกหินฟังเหมือนกลองเตือนภัย เธอกอดตัวเองแน่นพยายามไม่ร้องไห้ ทุกวินาทีเหมือนความหวังค่อยๆหายไป คาลิดพูดเสียงเรียบเย็น ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ เธอไม่ควรพยายามหนี คำพูดนั้นเหมือนประตูทุกบานปิดลงพร้อมกัน มินตราหลับตาสูดหายใจลึกแต่เสียงสั่น เขาเดินออกจากห้อง ประตูถูกปิดดังหนัก เสียงล็อกดังกรึกเหมือนประทับตราความสิ้นหวัง เธอรีบลุกลองหมุนลูกบิด มันล็อกแน่นเหมือนถูกเชื่อมด้วยโซ่ เธอเดินวนในห้องมองทุกซอกทุกมุม ผ้าม่านหรูปลอกหมอนเนียนนุ่ม แต่ความหรูเหล่านี้กลับน่ากลัวอย่างประหลาด มันเหมือนฉากสวยหลอกตาเพื่อซ่อนความชั่วร้าย เหมือนวิลล่าหรูนี้เป็นกรงทองสำหรับเหยื่อ เธอได้ยินเสียงฝีเท้านอกประตู บอดี้การ์ดคุยกันเบาๆ ภาษาอาหรับที่เธอไม่เข้าใจแต่ฟังดูหนักอึ้ง เหมือนพวกเขาพูดถึงเธอ หัวใจเธอเต้นแรงจนได้ยินในหูตัวเอง เธอเดินไปหน้าต่าง กระจกหนาเหมือนติดเพิ่มความปลอดภัย หรือเพื่อไม่ให้เหยื่อหลบหนี เธอมองเห็นชายอีกคนเดินถือถุงดำ เขาเดินไปหลังวิลล่าเหมือนซ่อนอะไร ลมเย็นพัดผ่านต้นอินทผลัมเสียงใบสีกันสั่นผิดจังหวะ คืนนี้เงียบเกินไปจนน่ากลัว มินตราคิดถึงบ้าน ภาพแม่ยืนยิ้มตอนส่งเธอขึ้นเครื่องแวบเข้ามา เธอกัดริมฝีปากห้ามไม่ให้ตัวเองร้องไห้ เธอต้องหาทางออกเธอต้องกลับให้ได้ บนโต๊ะมีน้ำดื่มหนึ่งขวด เธอยกดื่มหวังให้ใจสงบ แต่รสขมนิดๆทำให้เธอวางลงทันที ความสงสัยแทรกเข้ามาเหมือนควันดำ เธอเริ่มคิดถึงคำเตือนของเพื่อน และตอนนี้มันดังในหัวเหมือนเสียงตะโกน เธอเริ่มสำรวจห้อง ใต้เตียง ลิ้นชักโต๊ะ ตู้เสื้อผ้า ไม่มีอะไรมีประโยชน์ แต่ในลิ้นชักสุดท้ายเธอเจอกุญแจเล็กสีทอง หัวใจกระตุกเหมือนได้แสงสว่างกลางความมืด เธอซ่อนมันในเสื้อทันที เธอเดินช้าๆไปที่ห้องน้ำ ส่องกระจกเห็นใบหน้าซีดเสียวของตัวเอง ขอบตาบวมน้ำตาแห้งเป็นคราบ โต๊ะล้างหน้าเรียบสะอาดผิดปกติ มีผ้าเช็ดตัวใหม่พับเรียบร้อย และกลิ่นน้ำหอมแรงจนเวียนหัว เธอเปิดตู้เก็บของ ในนั้นมีผ้าเช็ดตัวหลายผืน แต่ผืนหนึ่งมีคราบสีจางเหมือนเลือดเก่า ใจเธอหล่นวูบเหมือนถูกปล่อยจากที่สูง เธอรีบปิดตู้มือสั่นจนแทบจับลูกบิดไม่อยู่ เสียงประตูด้านนอกดังอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่คาลิด เป็นเสียงลากอะไรหนักๆไปตามพื้น หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เธอแนบหูฟังประตู เสียงเหมือนของแข็งกระแทกพื้นเป็นจังหวะ มันช้าหนักและหลอนราวกับในฝันร้าย เธอถอยกลับมานั่งบนเตียง ผ้าปูเตียงนุ่มแต่ตอนนี้รู้สึกเย็นเหมือนหิน เธอกัดเล็บ ความคิดวนในหัวเหมือนวงกลอง เขาฆ่าเธอจริงหรือ ถ้าเขาทำได้กับคนอื่นเขาจะทำกับเธอไหม เวลาผ่านช้าเหมือนถูกดึงให้ทรมาน ไฟในห้องเริ่มหรี่ลงอัตโนมัติ เงาตัวยาวเหมือนเงาคนกำลังยืนมองเธอ เธอหลับตาแต่ภาพเลวร้ายยิ่งชัดขึ้น มือเธอจับกุญแจแน่นเหมือนกอดชีวิตสุดท้าย เธอคิดถึงวิธีนี้ หน้าต่างไม่เปิด ประตูล็อก มีแค่กุญแจเล็กในมือ มันอาจใช้ไม่ได้ แต่มันคือความหวังเดียวของเธอ เสียงสายลมขูดกำแพงหิน เหมือนเสียงคนพึมพำภายนอก หรือเสียงวิญญาณร้องขอความช่วยเหลือ ความคิดนั้นทำให้เธอขนลุกทั้งตัว เธอค่อยๆลุก เดินไปที่ประตู มือสั่นจับลูกบิด เธอใส่กุญแจลองหมุนเบาๆ เสียงคลิกเล็กๆดังขึ้น ประตูเปิดออกช้าๆ ความมืดด้านนอกลึกเหมือนปากเวอรอเหยื่อเพิ่ม เธอชะโงกดู ไม่มีคน เธอสูดหายใจยาวแล้วก้าวออก พื้นหินเย็นบาดเท้า เสียงคลื่นดังชัดขึ้นเหมือนเร่งให้เธอรีบหนี ทางเดินยาวสลัว ไฟติดแค่บางดวง เหมือนตั้งใจให้คนรู้สึกหลง เธอเดินเร็วแต่เงียบ หัวใจดังในหูจนกลบเสียงอื่น เธอได้ยินเสียงประตูห้องหนึ่งเปิด เสียงหายใจผู้ชายหนักๆ กลิ่นน้ำหอมคาลิดลอยมาในอากาศ เธอรีบหลบหลังผนัง ร่างกายสั่นเหมือนใบไม้กลางพายุ เขาเดินผ่านไปช้าๆ เงาเขายาวลากบนพื้นเหมือนเขาไม่ใช่คน เขาถือกระเป๋าหนังสีดำ ใหญ่หนัก มินตราเห็นหยดสีแดงเล็กๆตกตามพื้น ใจเธอหยุดเต้น เธอปิดปากกลั้นเสียงร้องไห้ ตอนนี้เธอแน่ใจแล้ว เธอไม่ได้อยู่กับเจ้าชาย เธออยู่กับคนที่ทำสิ่งน่ากลัวเกินบรรยาย คาลิดเดินหายไปอีกทาง มินตราฉวยโอกาสรีบวิ่งไปทางประตูใหญ่ แต่เสียงสัญญาณดังแหลมกระทันหัน ไฟสว่างทั่วทางเดิน ประตูทั้งหมดล็อกพร้อมกัน เสียงระบบรักษาความปลอดภัยประกาศเป็นภาษาอาหรับ เธอยืนตัวแข็งเหมือนถูกตรึง คาลิดหยุดเดิน เขาหันกลับมาช้าๆ สายตาเหมือนสัตว์ที่ได้กลิ่นเหยื่อ มินตราหายใจแรงแต่ขาไม่ขยับ แสงไฟสีขาวเหมือนเปิดฉากล่าอย่างเป็นทางการ เสียงรองเท้าเขาเดินใกล้เข้ามา แต่ทันใดนั้นหนึ่งในประตูด้านหลังเปิดอยู่ครู่หนึ่ง มือเล็กๆโบกเรียกเธอเบาๆ เสียงกระซิบแผ่วมาก ตามมาถ้าอยากรอด มินตราตาเบิกกว้าง เธอไม่รู้ว่าใคร แต่ตอนนี้ความเสี่ยงคือทางเดียวที่จะอยู่รอด เธอหันหลังวิ่งไปทางนั้นทันที หัวใจเต้นทีเหมือนจะทะลุอก และนี่คือจุดที่ทุกอย่างเพิ่งเริ่มพังลงยิ่งกว่าเดิม เพราะคนที่เรียกเธอ ไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าเป็น พิมพ์ต่อ part 3เพื่อให้ฉันเล่าต่อ คำเตือนก่อนอ่าน เรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งแนวอาชญากรรมและระทึกขวัญ มินตราวิ่งสุดแรง หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองสงคราม ลมหายใจขาดหุ้งเหมือนฟองอากาศในน้ำลึก ไฟสว่างจ้าเหมือนส่องเหยื่อในกรง เสียงสัญญาณยังดังแหลมหูจนชา ประตูด้านหลังเปิดแง้ม มือเล็กๆโบกเรียกอีกครั้ง มินตราไม่คิดนาน ความกลัวคาลิดทำให้เธอกล้าเสี่ยงทุกอย่าง เธอพุ่งเข้าไปในประตูนั้น กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแรงจนแสบจมูก ไฟในทางเดินนี้มืดกว่าข้างนอก ผนังหินเย็นและชื้นเหมือนห้องใต้ดิน เสียงประตูปิดดังหนักด้านหลัง หญิงสาวคนหนึ่งยืนตรงหน้า ผิวคล้ำผมสั้นตัดเรียบใบหน้าสุบซีด ตาหวาดระแวงเหมือนคนระแวงทุกวินาที เสื้อผ้าสีเข้มเหมือนทำให้เธอกลืนไปกับเงา เธอพูดเสียงเบา เธอต้องตามฉันก่อนที่เขาจะมา มินตราพยักหน้า แต่ในใจยังสับสน หญิงคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงช่วยเธอ หรือเป็นกับดักอีกชั้น ทางเดินแคบยาว พื้นเย็นบาดฝ่าเท้า เสียงเครื่องปรับอากาศเก่าดังหึงคูเหมือนเตือนภัย กลิ่นอับและความชื้นจับตัวบนผิว เหมือนเดินในท้องสัตว์มืดมิด หญิงคนนั้นหันมา ชื่อฉันคือซานา ฉันเคยเหมือนเธอ คำว่าเหมือนเธอทำให้มินตราหนาววาบ ความจริงเริ่มชัดขึ้นน่ากลัวยิ่งกว่าเงามืดรอบตัว พวกเขาเดินผ่านประตูเหล็กบานหนึ่ง เสียงเหล็กเสียดกันหนาวสั่น กลิ่นเหม็นคาวลอยออกมา มินตราเบือนหน้าแทบอาเจียน พื้นห้องมีคราบน้ำแห้งเกาะเหมือนคราบเลือดเก่า เสียงหยดน้ำลงพื้นเป็นจังหวะช้าและโหดร้าย ซานาหยุดหน้าตู้เหล็กใหญ่ เธอเปิดแง้มให้มินตราดู ด้านในคือเสื้อผ้าผู้หญิงหลายชุด รองเท้าผู้หญิงเรียงซ้อน ต่างหูสร้อยข้อมือโทรศัพท์มือถือหลายเครื่อง เหมือนหลุมศพของคนที่หายไปแล้ว มินตราปิดปากไม่ให้กรีดร้อง น้ำตาไหลเองไม่รู้ตัว ขาแทบหมดแรง เธอถามเสียงสั่น เขาทำอะไรพวกเธอ ซานามองหน้าเธอ ไม่ใช่แค่ทำเขาเก็บ เสียงเท้าเดินผ่านมาไกลๆ ซานารีบดึงมือมินตรา เราต้องไปต่อ ห้ามหยุดไม่ว่าเสียงอะไรจะดัง พวกเขาวิ่งผ่านโถงแคบอีก2 ช่วง ไฟกระพริบเหมือนจะดับ เสมือนโลกนี้พร้อมปิดเธอออกจากชีวิตปกติ กลิ่นความตายลอยเจืออากาศจนหายใจลำบาก มินตราหยุดชั่วครู่เมื่อได้ยินเสียงแปลก เสียงคล้ายครางอ่อนต่ำ เหมือนคนเจ็บปวดอยู่ไม่ไกลนัก เธอไม่อยากรู้ว่ามาจากไหน แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็แทรกเข้ามา เธอเหลือบไปเห็นประตูเหล็กแง้มเล็กน้อย ซานาสายหน้าแรง อย่ามอง มินตราไม่ฟังสัญชาตญาณ เธอค่อยๆแง้มประตูนั้น ข้างในห้องมืด มีแสงไฟขาวสลัว บนเตียงเหล็กมีร่างผู้หญิงผอมแห้ง มัดข้อมือด้วยสายหนัง ปากมีเทปปิด ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาคลอ บนผ้ามีรอยเลือดเลอะเป็นหย่อม และร่างนั้นพยายามดิ้นอ่อนแรงเหมือนคนสุดท้ายก่อนปล่อยลมหายใจ มินตราปิดปากน้ำตาพรั่ง เธอเกือบทรุดลงกับพื้น ซานากระซิบเร่ง นั่นอาจเป็นเธอถ้าเราช้า เสียงฝีเท้าใกล้ขึ้น เสียงส้นรองเท้าหนังหนักชัดเจน กลิ่นน้ำหอมคาลิดเริ่มแตะจมูก มินตรารีบดึงประตูปิด หัวใจเธอเกือบหลุดออกมา ซานาพามินตราเข้าอีกห้องหนึ่ง ประตูแคบเหมือนทางลับ มันเปิดสู่บันไดขึ้นไปด้านบน แสงจันทร์ส่องลอดช่องเล็กด้านบน เหมือนสวรรค์อยู่ไกลแต่พอเห็น ขึ้นไปมินตรา ซานาดันตัวเธอขึ้นบันได เสียงร้อนรนสั่นเหมือนคนถูกตามล่า มินตราไต่ขึ้นช้าๆแต่รีบที่สุด มือจับราวเหล็กเย็นเฉียบ เสียงทางเดินข้างล่างเริ่มมีเสียงพูด ภาษาที่เธอฟังไม่ออก แต่โทนเสียงชัด เขากำลังโกรธ เขากำลังหาเธอ ถึงทางออกแล้ว บันไดพาไปสู่ระเบียงเล็กด้านหลังวิลล่า ลมพัดแรงกลิ่นทะเลแรงขึ้น คลื่นซัดหินดังปังรุนแรงเหมือนเตือนภัย ด้านล่างคือทะเลลึกมืดมิด ด้านข้างคือกำแพงสูงไร้ช่องปีน ซานาโพโลตามขึ้นมา มือเธอสั่นคิ้วขมวด เธอกระซิบระทึก เรามีเวลาไม่มาก เขารู้แล้วว่าเธอหายไปทางนี้ มินตรามองลงทะเล คลื่นแรงกระแสน้ำหมุน ถ้ากระโดดเธออาจตาย แต่ถ้าไม่กระโดดคาลิดจะเจอเธอแน่ ซานาจับแขนเธอ เธอคิดว่าเขาเป็นใครใช่ไหม มินตราพยักหน้า ซานากัดฟัน เขาไม่ใช่ชีค เขาเป็นคนที่หนีมา จากครอบครัวหนึ่งที่หายไปทั้งบ้าน ไม่มีศพไม่มีหลักฐาน แต่มีข่าวลือว่าเขาทดลองกับร่างมนุษย์ เสียงประตูเปิดกระแทกด้านล่าง เสียงรองเท้าหนักกระแทกขั้นบันได ซานามองมินตราอย่างจริงจัง ฟังฉันนะ เขาไม่ใช่คนที่ถูกโลกเข้าใจผิด เขาคือคนที่โลกไม่เคยพบตัวจริง และสิ่งที่เธอเห็นตอนแรก มันไม่ใช่ความผิดปกติธรรมชาติ มันเป็นผลงานทดลองของเขา มินตราหนาวสั่นเกินคาดคิด ภาพที่เธอเห็นก่อนหน้านั้นย้อนขึ้นมา ภาพนั้นไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือสัญญาณเตือนถึงสิ่งไม่มนุษย์ เสียงก้าวเท้าไกลขึ้น คาลิดต่อ เหมือนเสียงปีศาจจู่โจมจากนรก มินตราเหลือมองทางทะเลอีกครั้ง น้ำทะเลกระแทกผาหนักขึ้น เหมือนบังคับให้เลือก ซานากระซิบสุดท้ายก่อนเสียงมาถึงปลายบันได เชื่อฉันหรือเชื่อโชคชะตา ถ้าอยู่เขาจะพาเธอลงไปข้างล่าง และไม่มีใครได้ยินเสียงเธออีกเลย เสียงมือกำราวเหล็กด้านล่างดังครืด คาลิดอยู่แค่ไม่กี่ขั้น ลมหายใจเขาหนัก กลิ่นน้ำหอมแรงจนจุกคอ มินตรามองตาซาน่า เธอตัดสินใจในชั่ววินาทีที่โลกหยุดหมุน ร่างเธอกระตุก หัวใจเต้นครั้งสุดท้ายที่เลือกชีวิต และทันทีที่เธอกำลังจะก้าวกระโดด เสียงของคาลิดดังขึ้นใกล้หู เย็นเฉียบ และน่ากลัวจนโลกหยุดหายใจ ฉันบอกแล้วใช่ไหม ไม่มีใครหนีจากฉันได้ พิมพ์ต่อ part 4เพื่อให้ฉันเล่าตอนจบอันช็อกให้ฟัง เสียงลมทะเลกลางอ่าวดูไบพัดแรงเหมือนเสียงเตือนภัย ฉันยืนในห้องกระจกบนเกาะส่วนตัวของเขา กลิ่นน้ำเค็มผสมกลิ่นโลหะคาวจางๆลอยในอากาศ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุซี่โครงออกมา ร่างกายยังสั่นจากสิ่งที่เห็นในห้องใต้ดินเมื่อคืน เขาไม่ใช่ผู้ชายธรรมดาอย่างที่ฉันเคยเชื่อเลย และความลับร่างกายของเขาไม่ใช่เรื่องทางเพศธรรมดา มันเหมือนผลทดลองบางอย่างที่มนุษย์ไม่ควรยุ่งเกี่ยว เสียงประตูอัตโนมัติเลื่อนเปิดช้าๆน่ากลัว ชีคาลิดเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มที่ไร้ชีวิต ดวงตาเขาว่างเปล่าเหมือนคนไม่มีวิญญาณ ฉันถอยหลังจนชนกระจกเย็นเฉียบ เขามองฉันเหมือนฉันเป็นสัตว์ทดลอง เสียงรองเท้าเขากระทบพื้นหินกระจกดังเป็นจังหวะ มือฉันกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเนื้อ อย่าคิดหนีอีกเขาพูดเสียงเรียบเย็นเหมือนน้ำแข็ง ฉันกลืนน้ำลายฝืดคออย่างเจ็บปวด เมื่อคืนฉันเห็นเขาในสภาพที่ไม่ใช่มนุษย์ และเห็นเอกสารด้านการแพทย์ที่พูดถึงการผ่าตัดเปลี่ยนแปลงร่างกาย ชื่อโครงการนั้นคือ Eternal Mayform Program มันเชื่อมโยงกับแพทย์ลับ และห้องทดลองใต้คฤหาสน์ มีรูปหมอหลายคนและศพคนไข้หลายร่าง และเสียงเขาร้องตอนอวัยวะบางส่วนเปลี่ยนรูปยังหลอกหลอนหูฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจเปิดดูฉันแค่หาทางหนี เขาหัวเราะเบาๆเหมือนรู้ทุกอย่างตั้งแต่ต้น เธอเห็นแล้วใช่ไหมเขาพูดช้าๆหนักแน่น ฉันไม่ตอบฉันทำได้แค่หายใจทีสั่น เขาเดินใกล้ขึ้นเรื่อยๆกลิ่นน้ำหอมตะวันออกฉุนแรง แต่มันปนกลิ่นเลือดเหมือนเพิ่งทำอะไรสกปรก ฉันถามว่าคุณเป็นตัวอะไร เขาเพียงยิ้มยิ้มที่ทำให้กระดูกสันหลังเย็นเฉียบ เรากำลังสร้างร่างกายสมบูรณ์แบบเขาตอบ ร่างกายที่อยู่เหนือความเป็นมนุษย์และศีลธรรม ฉันส่ายหัวช้าๆน้ำตาคลอเบ้า เขาเดินวนรอบตัวฉันเหมือนนักล่าที่เล่นกับเหยื่อ ฉันรู้ว่าเธอจะพูดไม่มีใครเชื่อเธอหรอก ฉันมองเห็นกล้องวงจรปิดทุกมุมห้อง สายไฟซ่อนใต้พื้นหินเหมือนเส้นเลือดในคฤหาสน์ ที่นี่คือกรงทองที่สร้างด้วยความเย็นชาของมนุษย์มีอำนาจ เสียงนกทะเลกรีดร้องด้านนอกเหมือนเสียงวิญญาณเตือนภัย ฉันถามว่าทำไมต้องฆ่าผู้หญิงคนก่อนๆ เขากระตุกคิ้วเหมือนไม่แคร์ เพราะพวกเธออ่อนแอและพวกเธอกลัวเหมือนเธอตอนนี้ ฉันกัดฟันสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ฉันไม่เหมือนพวกเธอฉันตอบทันที เขาหยุดและมองตาฉันนานจนคิดว่าจะตายตรงนั้น ไม่เธอไม่เหมือนเขาพูดเสียงเบา เธอฉลาดเกินไปนั่นต่างหากคือปัญหา เขายื่นมือมาแต่แก้มฉันเบาๆ ผิวเขาเย็นเหมือนศพ ฉันสะบัดหน้าแล้ววิ่งไปที่ประตู เสียงสัญญาณเตือนดังทันทีพี่สิงหู พื้นสั่นเบาๆเหมือนระบบป้องกันทำงาน ประตูปิดลงอัตโนมัติทันที เขาหัวเราะดังเหมือนปีศาจในปราสาทลับ ไม่มีทางออกจนกว่าฉันจะสั่งเขาพูด ฉันมองไปที่ระเบียงกระจก ทะเลกว้างสุดสายตาฟ้าครึ้มหนักเหมือนจะพายุ ด้านล่างมีเรือสองลำจอดนิ่งไม่มีคนขับ มีกล้องโดรนบินวนอยู่หลายตัว ฉันคิดเรื่องโดดน้ำแต่คลื่นแรงและหินแหลม และที่สำคัญฉันไม่รู้ว่าฉันว่ายน้ำไหวไหมในสภาพนี้ เขาเดินไปที่โต๊ะแล้วหยิบแฟ้มสีดำ เขาปาแฟ้มตรงหน้าฉันอย่างแรง นี่คือชื่อเธอในรายงานวิจัยเขาพูด ภาพใบหน้าฉันติดบนเอกสารคำนิยมทางการแพทย์ ด้านล่างมีคำว่า Subject Candidate State B เลือดฉันเย็นวาบเหมือนหยุดไหล เธอเข้ามาในชีวิตฉันผิดเวลาเขาวางมือบนไหล่ฉัน เรายังไม่พร้อมทดลองขั้นสุดท้าย ฉันผลักเขาเต็มแรงแต่ไร้ประโยชน์ เขาเหมือนกำแพงหินเคลื่อนที่ได้ เสียงหัวเราะเขาก้องในห้องเหมือนหลุมฝังศพ ทันใดนั้นเสียงปังดังจากภายนอก หน้าต่างกระจกสะเทือนฝุ่นกระจกสั่นร่วงเล็กๆ เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังมาจากท้องฟ้า ไฟสว่างแฟลชส่องเข้ามาในห้อง ชีคคาลิดหันขวับสีหน้าเปลี่ยนจากเย็นเป็นโกรธจัด เขาพึมพำภาษาอาหรับฟังไม่ชัดแต่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด ฉันได้ยินเสียงลำโพงจากเฮลิคอปเตอร์ มีเสียงประกาศเป็นภาษาอังกฤษ หยุดเคลื่อนไหวเจ้าหน้าที่พิเศษกำลังเข้าปฏิบัติการ ฉันหันมองเขาเขากำมือแน่นจนเส้นเลือดปูด เขามองฉันราวกับฉันเป็นคนทรยศ ใครแจ้งเขากระซิบเสียงต่ำดุ สิ้นคำเสียงปังอีกครั้งจากประตูด้านล่าง เสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งขึ้นบันได ฉันหายใจแรงไม่รู้ควรดีใจ หรือกลัวกว่าเดิม เขาสะบัดหน้ากดปุ่มบนผนัง ไฟในคฤหาสน์ดับพรึบเหลือเพียงแสงทะเลสะท้อนเข้ามา ประตูห้องกระแทกเปิด ทีมเจ้าหน้าที่ใส่ชุดแท็กติคอลถือปืนบุกเข้ามา แต่สีหน้าพวกเขาแปลกไปทันทีเมื่อเห็นเขา เหมือนพวกเขาไม่แน่ใจว่าควรยิงหรือยอมแพ้ ชีคคาลิดยกมือแต่รอยยิ้มบนหน้าชั่วร้าย หนึ่งในเจ้าหน้าที่ตะโกนบอกให้ฉันถอยออกมา ฉันวิ่งไปหลบหลังเขาเพราะมันใกล้ที่สุด เขากระซิบข้างหูฉันเสียงแผ่วเย็น ถ้าพวกเขาพาเธอไป เธอจะไม่มีวันปลอดภัย ฉันตัวแข็งเหงื่อเย็นไหลตามหลัง แล้วสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่3คนหันปืนไปที่หัวหน้าทีมตัวเอง เหมือนพวกเขาถูกสั่งมาจากอีกฝ่าย หัวหน้าทีมสบทเสียงดัง และยิงขึ้นเพดานลั่น คฤหาสน์เต็มไปด้วยเสียงปืนเสียงกรีดร้อง ฉันก้มลงกับพื้นมือปิดหูแน่น ชีคาลิดไม่หนีเขายืนเฉยเหมือนเจ้าของโชว์ ไฟสำรองติดขึ้นแสงสีแดงกระพริบทั่วห้อง เขาเอื้อมมือจับคางฉันบังคับให้มองหน้าเขา เธอคิดจริงๆว่าใครจะช่วยเธอได้หรือ ฉันกัดฟันสั่นสะท้านน้ำตาไหล เสียงระเบิดเล็กๆดังจากด้านหลังห้อง กระจกแตกแผ่นใหญ่ลมพัดเข้ามาแรง มีเงาดำพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ฉันเห็นแววตาของคนคนนั้น ฉันจำได้ทันที นั่นคือผู้หญิงคนหนึ่งจากฝ่ายเหยื่อของเขา แต่เธอยังไม่ตายเหมือนเขาบอก ใบหน้าเธอมีรอยเย็บยาวและดวงตาแข็งกร้าว เธอชี้ปืนมาที่เขา เขายิ้มราวกับนี่คือเกมที่เขาวางแผนไว้แล้ว ฉันได้ยินเธอพูดเสียงแตกพร่า ฉันหนีมาได้และวันนี้ถึงเวลา ฉันไม่รู้ว่าใครกำลังโกหกใคร เสียงปืนดังลั่นอีกครั้ง ฉันถูกดึงตัวไปทางหน้าต่างแตก ลมทะเลตีกระแทกแรงเหมือนพายุฝ่าความมืด ทุกอย่างหมุนเวียนวุ่นวายเสียงกรีดร้องดังไม่หยุด ฉันเห็นเลือดกระเซ็นบนกระจกแหลม และก่อนภาพทุกอย่างดับวูบ ฉันได้ยินเสียงเขากระซิบอีกครั้งใกล้หู เกมเพิ่งเริ่มเธอยังไม่ใช่เหยื่อสุดท้าย โลกมืดทึบทันที แต่ฉันรู้สึกได้ ฉันยังไม่ตาย และฉันไม่ใช่คนเดียวที่รู้ความลับของเขา เรื่องนี้ยังไม่จบ และนรกจริงๆ เพิ่งเปิดประตูเท่านั้น